สวัสดีครับเป้วิศวะฝ่ายขายนะครับด้านรถมือสองของเพชรยนต์นะครับอย่างได้กระบะนะครับต้องติดต่อหาเป้โดยตรงเลยนะครับชำนาญการนะครับเรื่องกระบะโดยตรงเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสันอีซูซุโตโยต้ามีครบหมด4ประตูหรือแคปนะครับมีทั้งรถหน่วยงานทั้งรถบ้านครับเป้คัดให้สภาพเกรดเอสวยทุกคันและที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับมีการนะครับตรวจสภาพให้แล้วนะครับเป้ตรวจมาให้เนี่ยทั้งหมด273รายการมีใบตรวจใบเซอร์ให้พร้อมและบอกเลยว่าแถมให้เยอะแถมให้คุ้มมากกว่าใครนะครับได้ในเรื่องของ warranty ศูนย์ด้วยเรียกว่า 20,000 โลหรือ 1 ปีนะครับแถมให้คุ้มๆเหมือนรถใหม่เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพาดูพาชมนะครับกดติดตามไว้กดแชร์ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาดูรีโวสวยๆนะครับราคาประมาณ 400,000 กว่าบาทได้4ประตูออโต้ตัว E ไปใช้นะครับและผ่อน 8,100 บาทนะครับผ่อน 8,000 กว่าเองนะครับผ่อนเหมือนกับรถพวกรถเก๋งใหม่ๆเลยนะครับบอกเลยโคตรคุ้มนะครับแต่ได้4ประตูไปใช้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับรายแรกเลยนะครับ รายแรกจะเป็นกระบะ4ประตูนะครับตัวนี้เป็นกระบะตัว E นะครับรุ่นตัว E คือ E คือเริ่มต้นนะครับ E เริ่มต้นนะแล้วก็ เป็นตัวหน้าหล่อด้วยนะครับหน้าหล่อเป็นสีบอลหรือสีเทานะครับนั่นเองทะเบียน2460ครับคันนี้รถเดิมสภาพสวยครับราคาอยู่แค่ 499,000 นะครับได้รถปี 20 นะครับคันนี้ปี 20 นะสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวจัดให้เหลือแค่ 479,000 เดี๋ยวจัดให้นะครับ 479,000 เท่านั้นนะครับปี 10 เกียร์โต้นะครับสนใจโทรหาไปเลย 094 789 4848 ครับออกรถฟรีดาวได้ทุกคันนะครับฟรีดาวให้ได้เลยหรือจะไม่เอาเป็นโปรแคมเปญประกันเครื่องเกียร์ฟรี1ปี 20,000 โลก็แถมให้ได้ครับมีปัญหาเข้าศูนย์ได้นะครับรถสวยรถเดิมประกันให้นะครับแบบนี้นะครับสบายใจกว่าไหมนะครับหรือจะเอานะครับอีกคันหนึ่งนะครับราคาก็ 479,000 นะครับคันนี้ผ่อน 8,000 นะครับบอกเลยว่าผ่อนเบาๆนะครับปกติต้องผ่อนประมาณ 11,000 12,000 นะครับคันนี้ผ่อนเบาได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ สีบรอนซ์เงินหรือสีเทาครับเกียร์ออโต้จดลงเรียบร้อยรถเดิมทั้งลำนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีตัดสีแน่นอนนะครับไฟหน้า multi สวยๆโครมเดิม body เดิมเป็น4ประตูมีแคลิบอยให้ครบแคลิบอยกับยางเนี่ยประมาณ 40,000 แล้วนะครับคิดดูว่าลูกค้าคุ้มแค่ไหนครับ ได้แคลิบอย 20,000 ไปใช้พร้อมติดตั้งให้แล้วแม็กเลเนอร์ติดให้แล้วประมาณ 8,500 ยางวัน 20,000 นะครับแม็กแท้เลยโรงงาน ขอบ 17 เดิมๆนะครับ ไม่ดุ้งไม่แตกไม่ร้าวสภาพสวยกริบเลยนะครับใครสนใจแบบนี้โทรหาไปได้เลยนะครับมีให้เลือกเยอะเรียกว่าเยอะแยะเลยนะครับ และบอกเลยนะช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับช่วงนี้เดือนเมษาพฤษภามิถุนาแล้วนะครับ หน้าฝนแล้วนะครับเอารถไปใช้งานกันคุ้มแน่นอนนะครับซื้อกับเป้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับอยู่ต่างจังหวัดซื้อแถวบ้านนะครับผมบอกเลยนะอาจจะได้เป็นพวกเนี่ยตัวรองนะครับมาซื้อกับเป้นะครับได้ปีใหม่ด้วยได้ไมล์น้อยได้รับประกันหลังการขายและที่สำคัญนะครับ รถสวยกว่าแน่นอนรับประกันให้เลยนะครับแบบนี้นะครับ สวยพอไหมครับสวยเหมือนป้ายแดงไหมนะครับแต่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ รถปี22ปี23เป้ก็มีไมล์หมื่นกว่าโลไมล์ 12,000ก็มีแบบเนี้ย459,000ผ่อน 8,000 กว่าได้สีเทาดำตัวมิดด้วยนะครับตัวมิดนะ ตัวมิดนะครับนี่ตัวที่ก็มีนะครับ419,000เกียร์ manual 6 speed หล่อๆเครื่องใหม่ยูโรใหม่ครับเปลี่ยนน้ำมันนะครับ15 กิโลลิตรนะครับกระบะดีเซลแคปพร้อมใช้พร้อมขี่พร้อมบรรทุกแบบนี้ก็มีให้หน้าหมูป่าหน้าใหม่ครับตัวมิดแบบนี้หรือจะเอาเป็นหน้าที่ก็มีให้ครบนะครับพร้อมจัดไฟแนนซ์พร้อมซื้อสดได้หมดเลยนะครับ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับรถซื้อมาเนี่ยมีเล่มทุกคันนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่กริบดูสิครับ ไม่มีรอยขึ้นฟุตบาทเลยไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยสภาพกริปเนี่ยมีนิดนึงแค่นั้นใหม่กริบเลยนะครับเนี่ยใหม่ๆแบบนี้พอไหมใหม่พอไหมครับแบบนี้ นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิม นะครับ พร้อมใช้พร้อมขี่มาหาเป้เลยครับ 0947894848 ครับ หรือจะเอาเป็นกระบะแคปราคาถูกๆครับได้ปี 16 17 แบบนี้ 359,000 นะครับ 359,000 ปกติเราขายอยู่ประมาณ 399,000 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ถูกๆเป็นแคป นะครับเป็นแคป หน้าก่อน minor change นะครับปี 16 หล่อๆ ด้วยเกียร์ออโต้ยกสูงไปใช้แม็กขอบ 17 ไฟหน้า multi-reflector รถสภาพสวยใสไม่กริบไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอนไม่มีจมน้ำการันตีให้ครับสนใจแบบนี้โทรมาได้เลยนะครับหรือจะเอาค่ายนิสสันมีไหมมีครับเป้ตอบได้หมดนะครับมีหมดเลยนะครับ ทั้งการดูแลการใช้งานบอกได้หมดครับเพราะใช้จริงเรื่องรถกระบะมือสองโทรหาเป้เลยนะครับ แบบนี้เป็นนาวาร่าคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าค่ายนิสสันนะคุ้มเกินราคาคุ้มเกินนะครับคุ้มจริงนะครับ เอาง่ายๆปี 19 20 นะคันนี้สีแดงดำไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ daytime ให้แล้วมีคิ้วล้อให้แล้วแม็กขอบ18แล้วดูยางกันที่ยางออฟโรดแบบนี้โคตรคุ้มเลยนะครับยาง 20,000 แล้วนะครับชุดแต่งอีกหลายหมื่นเลยนะครับ และฟรีก็ติดให้แล้วฟรีประมาณ 4-5 พันติดให้แล้วครบๆแบบนี้เครื่อง 2.5 ดีเซล 389,000 เท่านั้นนะครับออกใหม่ 7-8 แสนครับวันนี้ราคาหายไป 60% แล้วโคตรคุ้มแบบนี้สนใจโทรเลยนะครับ 0947894848 ครับหรือเป็น 4 ประตูนิสสันนาวาร่าเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแบบนี้ก็ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับสวยคุ้มค่าสเปคคุ้มๆแบบนี้นะครับ สนใจโทรได้เลย 449,000 นะครับ สเปคคุ้มสภาพพร้อมใช้นะครับเกียร์ออโต้นะ 449,000 เอง ราคาคุ้มค่ามากนะครับ นี่เป็นตัวหน้าใหม่ครับ นี่เลยตัวนี้ได้ cab นะครับ เป็น cab นะ cab เกียร์ออโต้ครับ ปี 22 ทะเบียน 7601 ไมล์แค่ 80,000 ขายอยู่แค่ 449,000 ครับ คุ้มมากๆ สภาพเดิมๆนะครับแม็กเลเนอร์เอี่ยมๆแบบนี้ สนใจรีบทักหาตัวหาเป้ พร้อมโปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี 1 ปีครับ อยากได้สวยแบบนี้ไว้ใช้ก็โทรหาเป้เลย หรือเป็นอีซูซุครับอีซู 1.9 ตัว Z สีขาวตัดดำแบบนี้นะครับ ชุดแต่งดำๆรถสีขาว สวยโคตรลงตัว เรียกว่าโคตรสวยดีกว่านะครับ รถเพิ่งเข้ามา 679,000 ผ่อนงวดละประมาณ 11,000 บาทนะครับ 11,000 นะครับ คันนี้นะ คุ้มจริงนะครับ รถปี 20 เกียร์ออโต้นะครับ นี่ปี 20 ราคานะครับ นี่อ๋อปี 22 ขออภัย ไมล์ 90,000 ปี 22 โอ้คุ้มมากนะครับ รถ 2 ปีเองนะครับ คุ้มมากๆแบบนี้ ไมล์ 90,000 นะครับ เดี๋ยวแถม warranty ศูนย์ให้ด้วยนะครับ ทุกคันเลยนะ แถม warranty ศูนย์ให้สนใจทักหาโทรหาไปได้นะครับ 094 789 4848 ครับ คันนี้ก็ทะเบียนสา2347 549,000เนี่ยถ้าไมล์น้อยนะครับ มันจะอยู่ประมาณ549,000 ปี 10 นะครับ ไมล์150,000นะ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาและแถบรังผึ้งแบบนี้ ตัวยกสูงแบบนี้ ภาษีพรบต่อให้ครบแบบนี้หมดอีกทีปี 69 ดูเลยครับ นี่หมดอีกทีปี 69 คุ้มพอไหมครับ คุ้มพอไหมแบบนี้ คุ้มพอไหมนะครับ หรือเอ๊ะคุณเป้มีราคาถูกๆผ่อนเบาๆไหม เป็นเกียร์ manual ได้ไหม ได้ครับมาเลยนี่ครับ นาวาร่า cab นะครับนาวาร่า cab เป็นเกียร์ manual นะ6 speed กล้องรอบคันนะครับ ดูครับไม่มีที่ไหนให้แล้ว มีแต่ค่ายนิสสันนี่แหละ กล้องมุมอับมีให้นะครับ มุมเนี้ยเรามองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม แต่นิสสันมองเห็นนะครับนิสสันมองเห็นนะ สวยจริง คุ้มค่าจริงนะครับ โทรมาได้เลย คันนี้ยังไม่ติดจองด้วย 369,000ผ่อน 6,000 กว่าบาทเองนะครับ โคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มนะครับ และตรงนี้ยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ นี่ทะเบียน 2087 499,000 นะครับ 549,000 คันนี้ 449,000 คันนี้เป็นรีโวปี 16 379,000 2.8 ตัว G ตัวท็อปครับ สีขาวนวลๆเดิมๆนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ แรงม้าเยอะสุด สภาพสวยสุด มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี 1 ปีครับ หรือจะเอาเป็น 4 ประตูนะครับ ปี 20 นะครับ อีซูดีแม็ก 1.9 Z คันนี้ 599,000 นะครับ รีบทักมาโทรมาก่อนหมดโปรนะครับ มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีด้วยนะครับ ก็ เรียกว่ารับประกันศูนย์ให้นะครับ โทรมาได้เลย 0947894848 ครับ และก็ยังมีอีก 2 คันนะครับ สเปคคุ้มสภาพสวยเป็นแคปยกสูงหน้าหมูป่าแบบนี้นะครับ สีดำแม็กสีเทาดำนะครับ รถปี21ราคาอยู่ 519,000 นะครับ สวยจริงคุ้มค่าจริงแบบนี้ไม่อยากพลาดกันนะครับ แล้วก็มีนิสสันนาวาร่านะครับ ราคาย่อมเยาแบบนี้เอาไปเบาๆครับ ราคาแค่ 389,000 ออกใหม่ประมาณ 7-8 แสน วันนี้ได้ปี 19.20 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีบรอนซ์เงินสภาพสวยงาม ไม่ใช่สีขาวนะครับย้ำว่าไม่ใช่สีขาว มันคือสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้ใครสนใจและท่านเกียร์ออโต้แอร์ออโต้กล้องมีให้ครบกล้องถอยพร้อมๆ แบบนี้นะครับผ่อนประมาณ 7,000 นะครับรายได้ 15,000 ซื้อได้นะครับ ทุกคันของเป้นะและรายได้ 15,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับ โทรหาเป้เลย 0947894848 ครับ กระบะแคปออโต้สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ บอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วรับโปรไปเลยนะครับ รับโปรไปเลยนะครับ add ไลน์ดีครับไปได้เลย หรือเป็นมิวองมีเอ็กก็มีให้นะครับ6-7 แสนก็มีครบ หรือเป็น Fortuner ก็มีพร้อมๆนะครับรถมีให้ครบๆแบบนี้ครับ สนใจยังไงโทรหาไปได้ 0947894848 ครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ